ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันสัญญาว่าฉันจะปรับปรุงตัว ฉันจะบริการลูกค้าให้เท่าเทียมกัน หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสฉันนะคะ ฉันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็แค่เนี้ย หลอกง่ายจริงๆ
อืม หวังว่าวันนี้จะเปิดร้านได้อย่างราบรื่นนะ และหลังปิดร้านก็อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะ อยู่รอเจอผู้ร่วมทุนกับผมก่อน เดี๋ยวพี่ลูกหมูกับหยกจะไปเป็นผู้จัดการสาขาใหม่แล้ว ผมเลยอยากแนะนำให้เขารู้จัก
อืม ได้เลย เดี๋ยวพี่ดูให้
ได้ครับ ผมฝากด้วยนะคุณ
ค่ะ
งั้นผมไปก่อนนะ
เจอกัน
ออเดอร์เข้าเหรอพี่หมู
อืม เดี๋ยวพี่มานะ
ค่ะ
มารับออเดอร์ค่ะ เออมารับออเดอร์หมายเลขศูนย์ศูนย์สามสองค่ะ
ออเดอร์ศูนย์ศูนย์สามสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นรอสักครู่นะคะ ฉันไปหยิบให้
เออพี่คะ
คะ
หนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ ออกประตูนู้นแล้วเลี้ยวขวาเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ลูกหมู ไม่เห็นต้องให้มันเข้าเลยนี่คะ คนพวกนี้ใช้ห้องน้ำตามปั๊มก็ได้
นี่โยก ถ้าไม่ชอบหรือลำบากใจ ก็คิดซะว่าเขาเป็นตัวแทนของลูกค้าสิ อย่าสร้างปัญหาให้ปีเตอร์อีกนะ พี่ขอร้อง
ค่ะ ใครมาเข้าไว้เนี่ย ห้องน้ำฉันสกปรกหมดเลย
เยไรเดอร์
หืม
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่แก ทำไมถึงเข้าห้องน้ำได้ทุเรศขนาดนั้น ที่บ้านไม่สอนให้รักษาความสะอาดเหรอ
นี่คุณ ฉันยังไม่ได้เข้าเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกันก่อนนะ เถียงกันเรื่องอะไร
ก็แม่นี่นะสิคะทำห้องน้ำร้านเราสกปรกหมดเลย
นี่คุณ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เข้า แค่ฉันเปิดไปเห็นสภาพนั้น ฉันก็ไม่กล้าใช้แล้ว
นี่แก
เอาละเอาละหยุดเถียงกัน หยก เธอไปตามแม่บ้านให้มาทำความสะอาด ส่วนคุณ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องห้องน้ำ
พี่ลูกหมูจะไปขอโทษมันทำไมคะ
หยก เธอได้เห็นกับตาหรือเปล่าว่าเขาทำสกปรก เห็นไหม ถ้าเธอไม่เห็นกับตา เธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโทษเขา
โอเค เอาอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่ตั้งแต่นี้ไปหยกจะติดป้าย ไม่ให้คนนอกใช้ห้องน้ำหยกจะให้ใช้เฉพาะแค่ลูกค้าเท่านั้น
หยก
นี่คุณ เลือกปฏิบัติแบบนี้ได้ยังไง ไรเดอร์ไม่ใช่ลูกค้าเหรอคะ
ก็แค่ตัวแทนลูกค้าเท่านั้นแหละจำไว้นะ ไรเดอร์อย่างแกไม่มีสิทธิ์ใช้ห้องน้ำร้านนี้
คุณคะ ฉันต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณรีบไปส่งออเดอร์เถอะค่ะ เดี๋ยวโดนลูกค้า complain
เอ่อคุณชื่อคุณลูกหมูใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะ
อ่าขอบคุณมากนะคะ
เอ้า ปีเตอร์
มาแล้วเหรอคะคุณ
หยกบอกผมมาเดี๋ยวนี้นะว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น นี่จะไม่มีใครพูดความจริงกับผมเลยใช่ไหม
เออ หยกขอโทษนะคะปีเตอร์ที่มีปัญหากับไรเดอร์อีกแล้ว แต่หยกมีเหตุผลนะคะ
พูดมา ผมฟังอยู่
ก็ ไรเดอร์คนนั้นเข้าห้องน้ำแล้วทำสกปรกนี่คะ หยกกลัวภาพลักษณ์ของร้านเราจะเสียหาย ก็เลยห้ามไม่ให้พวกมันใช้ห้องน้ำนะคะ
เรื่องที่คุณจะบอกผม มีแค่นี้ใช่ไหม ผมให้โอกาสคุณอีกครั้งไง คุณ มีเรื่องอะไรจะบอกผมอีกไหม
เรื่องอะไรอีกเหรอคะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจ
ไม่เข้าใจหรอก
นี่แก ไรเดอร์คนนั้นนี่ ทำไม
เขาไม่ใช่ไรเดอร์อะไรหรอก คุณว่าเขาคือ ผู้ร่วมลงทุนของร้านเราไง
ผู้ร่วมลงทุน
แล้วเรื่องที่เธอไม่เข้าใจ เดี๋ยวฉันจะบอกให้ เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ยร้านนี้ ลองดูแล้วกัน
ค้าโทรมาเหรอ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวานะคะ ผู้ร่วมทุนของคุณปีเตอร์ที่มีนัดวันนี้นะคะ
อ้าวคุณวา มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือฉันขอสารภาพเลยนะคะ ว่าฉันคือไรเดอร์ คนที่มีปัญหาเรื่องห้องน้ำเมื่อกี้
หมายความว่าไงคะ
เอ่อ ไว้ฉันอธิบายทีหลังนะคะ พอดีฉันมีเรื่องที่อยากทราบ คือคุณปีเตอร์เคยบอกว่าคุณเป็นพี่สาวเขา ส่วนคุณหยกเป็นแฟนคุณปีเตอร์ใช่ไหมคะ แต่ทำไมคุณหยกเขาดูไม่แคร์เรื่องการบริการในร้านเลยล่ะ
เออ คือ หยกเขาชอบงานบริหารมากกว่างานบริการนะคะ
แต่ก็ไม่น่าจะทำตัวเหมือนคนนอกขนาดนี้นะคะ
ฉันว่าเรื่องนั้นฉันรู้สาเหตุค่ะ
พี่ลูกหมูมีของมาส่งหลังร้านค่ะ
อ้าวเหรอ ถ้าอย่างนั้น หยกนับเงินแล้วก็ลงเลขบัญชีพี่หน่อยนะ
ได้ค่ะ พี่ลูกหมูทำไมใส่ร้ายโยกแบบนี้ล่ะคะ
ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้หรอก แต่ภาพในกล้องวงจรปิดมันหายไป พอช่างกู้ข้อมูลให้ พี่ถึงได้เห็นทุกอย่างนี่ไง
พี่หมู แล้วทำไมพี่ถึงไม่บอกผม
คุณปีเตอร์คะ คุณหยกเขาเป็นคนรักของคุณนะคะ ถ้าคุณลูกหมูเขาบอกคุณจริงๆ คุณจะจัดการเขาได้อย่างเด็ดขาดเหรอคะ
ปีเตอร์คะ โยกขอโทษนะคะ โยกผิดไปแล้ว ยกโทษให้โยกเถอะนะคะ นะคะ
หยุดได้แล้วโยก น้องชายฉันดูแลเธอเป็นอย่างดี ตกงานเขาก็ให้งาน ไม่ชอบงานบริการ เขาก็ให้เป็นผู้จัดการ แค่นี้มันยังไม่พออีกเหรอ
พ่อเหรอ นี่คือดูแลดีแล้วเหรอ ปีเตอร์ คุณให้ฉันทำแต่งานงานงานแล้วก็งาน ไม่เคยคิดพาฉันไปดูหนัง กินข้าวเหมือนคนรักคนอื่นเขา ไม่ต้องพูดถึงเงินเดือนกิ๊กก๊อกที่คุณให้ฉันนะ แค่หูกระเป๋าที่ฉันใช้ ยังซื้อไม่ได้เลย เพราะอย่างนี้ไง ฉันถึงต้องทำแบบนี้
หยุดเลย พอกันที ถ้าผมรู้แต่แรกว่าคุณเป็นคนแบบนี้ ผมไม่คบกับคุณให้เสียเวลาหรอก ตั้งแต่นี้ไป เราเลิกกัน
ปีเตอร์คุณจะเป็น
นี่ ถึงน้องชายฉันจะไม่อยากยุ่งกับเธอแล้ว แต่ฉันไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆหรอกนะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะลักทรัพย์หรือฉ้อโกง ยังไงเราไปคุยกับตำรวจพร้อมกันดีไหมคะ
ตำรวจ ไม่ ไม่ฉันไม่ไป
จะไปไหน
ไม่
อยู่นี่ ทำผิดก็กล้ายอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำหน่อยสิคะ
ไม่นะ ปล่อยฉัน เฮ้ยโถ่ย
คิวหกห้าหนึ่งศูนย์เชิญค่ะ
ไอ้ไรนะแม่ พูดไหม อ๋อ เปิดบัญชี ได้ได้เดี๋ยวยกทำเหลืองให้นะ บัตรประชาชนเอามาแม่
หกห้าหนึ่งศูนย์อยู่ไหมคะ ไม่อยู่นับสามไปรับบัตรใหม่นะคะ
แม่แม่มันเขาจะเรียกยกแล้วอ่ะแค่นี้ก็นะ
หกห้าหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วค่ะ ก็ขอโทษทีพอดีฉันคุยกับแม่อยู่เลยไม่ได้ยินค่ะ
ฮะ อะไรนะ
พอดีฉันไม่ได้ยินที่คุณเรียกนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ที่หลังก็ฟังให้ดีๆด้วยนะคะ ลูกค้าคนอื่นเขารอนาน
ค่ะค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมได้ใบนี้มาต้องทำยังไงครับ
ถ้าไม่ได้เรียกไม่ต้องทำอะไรค่ะ ไปนั่งรอค่ะ ไปได้เลยค่ะ อ่านป้ายค่ะ ที่หลังอ่านป้ายนะคะ
ครับ ขอขอโทษครับ
จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะเสร็จแล้วเอาไปเซ็นตรงนู้น
เซ็น
ก็ตรงที่กากบาทไว้ให้น่ะ หกห้าหนึ่งหนึ่งเชิญค่ะ
เออค่ะค่ะ
คุณทาวินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมี่
แหมมาตรงเวลาเชียวนะคะคุณทาวิน เดี๋ยวเชิญคุณทาวินไปรอที่ห้องรับรองก่อนนะคะ
ครับ
เชิญค่ะถอยลูกค้า วี พี น่ะมีปัญหาอะไรไหม
ทำไมถึงได้บริการแบบนี้กับลูกค้านะ
ไหนเซ็นเสร็จหรือยังเอามาดูสิ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยทำไมลูกค้าเซ็นตรงนี้ล่ะก็ขีดกากบาทไว้ให้แล้วไงคะ
เออ
ตรงนี้อะค่ะตรงนี้
ขอโทษค่ะขอโทษนะคะฉันไม่ทันสังเกตค่ะ
เสียเวลาคนอื่นเขาไหมเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วทำอะไรไม่เป็นจะเข้ามาทำไมก็ไม่รู้
ทำไมคุณถึงบริการลูกค้าแบบนี้ล่ะคะ
ทำไม ทำไมฉันจะบริการแบบนี้ไม่ได้ ลูกค้าจนๆ ฉันก็บริการแบบนี้หมดแหละ แต่ดูจากสภาพการแต่งตัวแล้ว ก็คงจะเป็นพวกเดียวกันละมั้ง
ทำไมเหรอคะ ฉันแต่งตัวแบบนี้แล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการดีๆเหรอคะ
ใช่ ก็พวกแกมจนไง บริการแทบตายทิปก็ไม่ได้สักบาท ทำอะไรก็ชักช้า เสียเวลาคนอื่น แล้วแบบนี้แกยังควรได้รับบริการดีๆอยู่ไหม
ขอโทษนะคะ จะรวยหรือจนมันก็คนเหมือนกัน มีสิทธิ์เท่าๆกัน เหมือนกับคนอื่น
ถ้าเหมือนกันมาก แกจะมายืนอยู่ตรงนี้ทำไม ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าอยากได้บริการดีๆ ก็เชิญไปทำที่อื่นนู่นไป มีเงินแค่หลักร้อย แต่อยากได้บริการหลักล้าน ประสาท
ฉันไปก็ได้ค่ะ แต่ก่อนที่ฉันจะไป ฉันขอคุยกับผู้จัดการของคุณก่อน
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณ
ผู้จัดการคะ
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการ ผู้จัดการ
คุณทาวินรอตรงนี้สักครู่นะครับ
ผู้จัดการนี่แกจะเสียงดังเลยเนี่ย แกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ยแกด้วย
โอ๊ยจริงอะไรของคุณเนี่ย
ไปรีบออกไปทั้งคู่เลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณมี่
โอ้ยต้ามันเจ็บนะคุณ
ผู้จัดการ
นี่มันเรื่องอะไรกัน เสียงดังเอะอะโวยวายไปถึงข้างใน ผมคุยกับลูกค้า วี ไอ พี อยู่นะ
ก็ลูกค้าสองคนนี้สิคะผู้จัดการมาก่อกวนมี่
จริงเหรอครับคุณ
ไม่จริงค่ะ ผีเศร้าคนนี้ไล่เราสองคนออกจากร้านค่ะ
ใช่อย่างที่ลูกค้าบอกหรือเปล่า คุณมี่
จริงสิคะ คุณนุก
คุณลูกหมู
ผู้จัดการรู้จักมันด้วยเหรอคะ
คุณลูกหมูครับ ต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับ
เออคุณนุกคะทำไมต้องกลัวขนาดนั้นด้วยเหรอคะ
คุณมี่ คุณลูกหมูเขาไม่ใช่ลูกค้า
ไม่ใช่ลูกค้า แล้วเขาเป็นใครเหรอคะ
เขาเป็นผู้จัดการจากสำนักงานใหญ่ไง
ผู้จัดการจากสำนักงานใหญ่ เออแล้วทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะคะ
ว้ายทำไมสวยขนาดนี้เนี่ยโอ๊ยดูสิเนี่ยเปียกหมดเลย ฮัลโหลค่ะคุณแม่ เปิดบัญชีเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวหนูไปทำให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณนุ๊ก เดี๋ยววันนี้ฉันจะเข้าไปในสาขานะคะ โอเคไหมคะ ฮัลโหล คุณนุ๊ก คุณนุ๊กคะ สายตัด แบตคุณนุ๊กหมดหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเข้าไปเลยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แล้วบนรถมีเสื้อเปียกไหมเนี่ย
หนูขอโทษนะคะ หนูไม่รู้จริงๆค่ะ อย่าอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
คุณนุ๊กคะ
ครับ คุณลูกหมู
คุณควรตักเตือนพนักงานที่สาขาคุณหน่อยนะคะ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ให้ทำพฤติกรรมแย่ๆอย่างนี้ใส่ลูกค้า
ครับ ผู้จัดการ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ลูกค้าทุกคน ควรได้รับการบริการที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะรวยหรือจะจน ก็ไม่มีใครควรได้รับบริการแย่ๆแบบที่คุณทำ
ค่ะ
ผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ คุณลูกหมู
คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวเชิญด้านในก่อนเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
คุณนุก ตรงนี้ฉันฝากคุณจัดการต่อด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะพาลูกค้าไปทำเรื่องต่อเอง เชิญค่ะ
ครับ คุณลูกหมู
ไปเลยค่ะ
คุณมี่
ค่ะ
ลูกค้าคอมเพลนคุณมาหลายรายแล้วนะ ทำไมคุณถึงไม่ปรับปรุงพฤติกรรมเลย
เออคือ
ไม่ต้องพูด ผมขอตัดเงินเดือนคุณสามเดือน
ผู้จัดการคะ
และผมจะย้ายคุณไปที่สาขาบ้านสวนหนึ่งปี
สาขาบ้านสวน ไม่ไม่ไม่เอานะคะผู้จัดการ
หรือคุณอยากจะถูกไล่ออกก็เลือกเอา
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการอย่าเพิ่งไปค่ะ โอ๊ย ไม่น่าทำแบบนี้กับลูกค้าเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที